Ens, วันนี้ก็ดิใจหลายหล่ะพี่น้องเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้น้องสีเฮ็ดห้องน้ำเพราะว่าซองไอ้น้องบุมีห้องน้ำหลับพี่น้องขอให้ยูดีมีเฮ็ดขอให้ร่ำให้รวยถ้าอยากได้เมียซองมาห้าเสาอ้อยกับเสาจอยดื้อขันหางเดียวใจเดียวฮอกสิไปปีรับได้ ไทยสบายดีเด้อสบายดีเด้อพ่่อแมพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีจากพางไทยเฮาพี่น้องตอนนี้บัมตากับสีไปทอนเงินก่อนพี่น้องไหยสีไปมอบน้องอ้อยน้องจอย์ดละพี่น้องเพราะว่าสามชีมือแล้วพี่น้องบัมตากับไม่ได้ไปทอนพี่น้องเพราะว่าบัมตากะบติดภารกิจหลายพี่น้องน้องสายเสียก็เลยไม่ได้ไปทอนให้น้องๆพี่น้องจังได้กะขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเไยเพราะว่าบัมตากับได้มอบน้องๆเงินมั่นสาพี่น้องเพราะว่าบัมตากับติดภารกิจหลายพี่น้องจังได้บัมตากับตอนนี้กับชิคเข้าเมืองก่อนพี่น้อง ชีพอนเงินให้น้องอ้อยน้องจอยล่ะพี่น้องก่อนเดินทางเพื่อสีหอดเมืองน้องกะประมาณ4ีหากิโลนี่ล่ะพี่น้องมื่อนี้เบิ่งตากับไปทอเงินให้น้องอ้อยน้องจอยล่ะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีกับเจ้ากะเป็นห่วงน้องอ้อยน้องจอยบ่มีห้องน้ำท่ายพี่น้องก็เลยผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินให้บ่าวตาไป ทำบุญนี่แหละพี่น้องไปทำบุญให้เพื่อนพี่น้องก็เลยมื้อนี้บามต้าลาสิไปถอนเงินล่ะพี่น้องเข้าอยู่เมืองเพิ่นมอบเงินให้น้องอ้อยน้องจอยกัประมาณ3ล้านปลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้าเมืองก่อนพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเข้าเมืองนี่พี่น้องเพราะว่าเส้นทางนี้กหมู่บ้านชาวอ้อยครับแต่บัมตาไปเอาเงินอยู่เมืองก่อนพี่น้องเอาเดินทางก่อน บรรยากาศเมื่อนี้กับสุดยอดลายเลยใด้พี่น้องเมื่อนี้กับคลายแดดเลยครับเมื่อนี้ครับผมบรรยากาศกับหนาวที่หนาวแดดแห้งเมื่อนี้ครับทั้งหนาวทั้งแดดแหละพี่น้องเลยบรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่กับซีหอดเมืองแล้วพี่น้องบรรยากาศในเมืองน่องกับประมาณเช่นเมือ่อไรพี่น้องเลย รรยากาศในเมืองน้อง อนไรเด้อพี่น้องแต่แล้ครับผมด้ยตกับมเอองพี่้งไ้กบรรยากาศเมืองนอกเมืองอกประมาณสิหพี่น้องเับสุดยอดลายเลยครับ คือเส้นทางที่เวทเข้าเพื่อนน้องอ้อยน้องโอยครับผมนี่ครับกอดเพื่อนน้องอ้อยแล้วพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่น้องอ้อยน้องโอยก็าชิได้ถ่ายแล้วพี่น้องเว้ยนี่เพราะว่ายังบ่มีดินบล็อกกับสังกะสีพี่น้องหรือว่าแป้นแอวก็ได้พี่น้องนี่พี่น้องยังบ่แล้วเธอได้พี่น้องเย ห้องน้ำหรือว่าห้องทายที่สองนเฉยจองชยชิมเิเฮดนี่ห้องน้ำกเก่าๆล่ะพี่น้องตอนนี้กับบัมตากจะไปถามเบิร์สองอ่อนเฉยจอยชิอ,อยูเฮือนหรือบอ่พี่น้องมื่อกี้บอมตากแต่สีไปหมอบเงินเลยพี่น้องเลยโอ้บรรยากาศเมืนน่อกี้สุดยอดลายเลยครับวิวกับธรรมศาสตร์โมบานสองนเฉยจอยกับสุดยอดลายเลยอ๋อนเฉยอยู่เฮือนบ่อยู่เฮืนอนบ่โอ้อยู่เฮือนพี่น้อง พอดีเลยพี่น้องบอมตากะสีไปมอบเงินเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีพังไทยพี่น้องให้ฝากเงินให้บอมตาให้พระเจ้าเห็ดห้องน้ำหลับพี่น้องบรรยากาศเงื่อนเสาอ้อนสายจ้อยตอนนี้กะอยู่เงื่อนละพี่น้องโอ้แต่งตัวงามเลยเนาะมื่อนี้เนาะนี่พี่น้องมาเบ่งพี่น้อง พอได้ไม่ตีนุ่มสินล่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสินทางซุนเผามังกรได้เนาะพี่น้องเลยจะอายุน้องเราพ่ออีพ่อแม่ไปใส่กนมันน้องกนมกนคนมันน้องสองคนคือบริกรมันหักกระเมือหักกระเมือโอ้หักกระเมือพี่น้องรอทานน้องๆอ้อยก่อนยังไม่ทานเลยออกที่ห้องหลับพี่น้องใช่มันต้องต้องมันเฮียอยากการอะไรจีเสรส่งการ สบายดีมือนี่มาพบมาพอกับน้องจอยสาวลาวเผาตุ๋ยคือเก่ากลับสบายดีมาทำมาทีพแม่พี่น้องมือนี่มาพบมาพบกับน้องอ้อยสาวลาวเผาตุ๋ยคือเก่านี่พี่น้องมาส่องไอ้น้องกันนะฮักหลายเลยครับมือนี่เลยครับหน้ากระสายไสเลยครับ <c oughs> <c oughs> กินยังมากคือหน้าใสแถมมอนี้ บ่ได้กินยังขนาดขาวแกเงบ่กินเ,เ, <c oughs> เออพี่น้องหากมาแต่ก้นมันบ่อ <c oughs> โอ้พี่น้องบรรยากาศหยาน,นแรงๆก็เลยปกติบอมตากะออกแต่บานบ่ได้ในมือนีเลยเพราะว่าอีกสามมือจึงออกได้เพราะว่าน้องสายสียเมือบานนี้พี่น้อง,อง FC, ญญ FC, ก็เลยจําเป็นเอฟซีสัญญาตามเอฟซีก็เลยจัดให้ตามสัญญาละพี่น้องไปมอบเงินให้น้องๆสองคนสองไอ้น้องละพี่น้องเพราะว่าสองไอ้น้องกับุมีห้องน้ำละพี่น้องก็เลยไปมอบเงินให้กับเจ้ามอนี้พี่น้องเลย เป็นยังไงมือนี้ดีใจไรบ่ดีใจที่สุดดีใจเลยเนาะโดยมีข่าวาวเลยเนาะแบบผู้ใหญ่ใจดีพังไทยอยากให้น้องเฮ็ดห้องน้ำบ่กับห้องอันห้องไทยบิดเนาะแม่ผมมีห้องน้ำชุดไทยบิดนั่แหละพี่น้องนีคือบมมีห้องห้องบิดไทยโอ้ยพี่น้องไงว้าสลัดกันไปสลัดกันมาเอ้านั่งก่อนเนาะน่งก่อนน้องนั่งก่อนลงกันก่อนพี่น้องไงพี่น้องตอนนี้กะบ่างตากะมาหอดเฮือนน้องๆแล้วพี่น้องไง มื่อนี้กะหากมาตีเมืองพี่น้องบางตากะไปถอนเงินผู้ใหญ่ใจดีจากทางไทยผู้ใหญ่ใจดีกะหอดมือน,น้องเลยเดอพี่น้องพี่น้องไอพ่าบัมตาปกติกะออกตีบานบ่ได้พี่น้องเ,องออเ,ม,เองมื่อวานนี้กะมีน้องชายเชียย์ชิวพี่น้องให้มันคบหอบสามมือจึงออกได้ก็เลยบังตากะอดบวหยพี่น้องสัญญาตามเอฟซีแล้วกะไปเมื่อนี้เลยพี่น้องไอไปไปหอดจอดถึงถึงน้องละพี่น้อง คันบามากครับพ่อใหพี hmm. <ij> <disciplined> ่น้องยันเอฟซีบอเชื่อใจบอลตาพี่น้องเอาหัาเงินบัตรนี้นับเป็นอยู่บ่ฮะเป็นจะได้ดีใจลายบ่นับเงินเป็นอยู่บ่เป็นเป็นอยู่เนาะอือเป็น้องะอีพอยแม่ไปใช้มื่อนี่เอาคนมันคนมันคือคือโบปากซอยเป็นยัง ดีใจดีใจดีใจจนเบ่กกรวเวาพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็ดีใจหลายลายพี่น้องเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้น้องสีเหตุห้องน้ำเพราะว่าซองไอ้น้องบุ๋มมีห้องน้ำหล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ห้องน้ำเลยเนาะนี่พี่น้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีก่อนเลยเป็นอยู่ปะขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยและประเทศเกาหลี ขอให้อยู่ดีมีให้ขอให้ร่ำให้รวยขอที่พี่มันมาทำแต่เงิอยากให้เนี่ยอยางให้เพิ่งน้องดีใจถ้าถ้าอยากได้เมียซองมาฮาไปถ้าอยากได้เมียซองมาฮาสาอ้อยกับเสาวจอยดอขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีด้อที่พี่พะเงินมาให้น้องอ้อยน้องจอย เฮ็ดห oh. ้องน้ำตอนนี้เฮาได้ห้องน้ำแล้วเด้อ FC ถ้าอยากได้เมียซองมาฮะน้องอ้อยน้องจอยเดือนี่ก็ดีใจหล่ลาที FC อนฝากเงินมาฝากโอ๊ฝากเงินมาให้เลยกะเงินเติมบัตรอีกนับเป็นอย่าบ่ออ้อยจอยเป็นเนาะนี่พี่น้องตอนนับได้สิฮะดีใจจักุเซนสองร้อยเปอร์เซ็นสองร้อยเปอร์เซ็นน้องอ้อยเด้สองร้อยสองร้อย เป็นยังไงตอนนี้สยังหมักอีกบ่ผัวบ่าวฝ่าวตุยบ่มักบ่มักเสียเอาผัวบ่าวเกาหลีผัวบ่าวไทยบ่โดยนี่พี่น้องไปอยู่ได้บ่ประเทศเกาหลีได้แต่เหตุภาษาบ่ได้เออคันอยู่ประเทศไทยเด้ไปได้บ่ได้อยู่ได้เนาะโดยนี่พี่น้องเลยเมื่อนี้ก็ดีใจหลายพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีฝากมาเงินมาให้บอมตากหรือบนตากะมามอบส่งให้น้องแล้วพี่น้อง เอฟซีเพื่อนเห็นว่าเออห้องน้ำแล้วแล้วนู่นนี่นั่นคันบุบอันนี้กะให้เพื่อนอันนี้เพื่อนให้เลยก็ที่ห้องน้ำให้มันแล้วระนับละเตะเลยน่าเบนเงินทีหอดมือน้องๆแล้วกะอย่าลืมไปลินเด้อน้องเด้อเพราะว่าคันได้ได้เงินนี่แล้วไปลินกับผู้บ่าวได้เลยต้องมอบให้พอเอเปียเด้อให้สำเร็จเห็ดห้องน้ำคันทามะคันทาบ้องตามาเมื่อหน้าบ่มีห้องน้ำ ก็เลยบ้องตาบปอยากมาหาน้องอีกได้เข <Labor> <fi> ้าใจจ๊บ่เข้าใจให้เพื่อนเบาฮะน่าเข้าใแล้วท้องน้าคือบ่แล้วจักเท่อจังสีแมนแมนแมนเพราะว่าปกติบ้องตาเมื่อนี้ก็ออกบ้านอื่นบ่ได้เพราะว่าน้องสายเสียบ้านนี้ก็เลยจำเป็นสัญญาตามเอฟซีสตาหบุญให้สะพานบุญไฮเอฟซีพังไทยพังเกาหลีนี่แหละก็เลยจัดไปเมื่อนี้พี่น้องอย่าลืมไปน้องเด้อ เาย่งนีเขาได้ยังซ้ำเก้าอยู่ป่ะซ้ำเก้าเขาได้สองคนรวมสองคนเลยลอยล้านสองคนลอยล้านเด้นเนาะคนหนึ่งห้าสิบล้านก็ไมีแพงเนาะถ้าตกเป็นเงินไทยก็ไ้นี่แหะน้องๆเป็นทีบ้านน้องๆเป็นเอาพวคนเดียวกันได้ได้เนาะได้โซไอ้น้องกันเป็นคือการบอกสมมติว่าเอาพวกคนเดียวกันนี่ย่งกันได้ยุได้ว่าผิดกันตี่ว่าผิดยูแต่ว่าพอเป็นืัวน้องกันเขียนบดนล เกียดมีดนเนาะอยู่นำกันได้ค่ะายไอ้อาไทยทันเลยชนเจอกะมาจีบเอาน้องๆเนาะซองคนไปอยู่นำนำนำกันได้เลยนี่เนี่ยเมียซองเมียซองแล้วกะอันเพิ่นว่าอันติดต่อไม่ได้เปลี่ยนซื่อเฟซแล้วบ่บ่บ่ได้เปลี่ยนซื่อเก่าเอาให้เบิร์กอีกแน่จากบาันึงนี่งมาผันกับพิมพ์มาสักเยอะนอีกตัวสับเยอะ ออยเาร้าใจสองซ้าเลยเนาะพิมห้าสองทางติดต่อมีเห็นกะสีเอาเฟซบุ๊กเธอเบิ้งมีพื้นอ่านภาษาไทยได้เลยเนาะน้องจอย่บาโทรศัพท์สี่สีสีสีเลสีสอสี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 ้าสีสีสีสติีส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 ่สีสี่ีสีสีสีงีสีสีอีพีสีสีสีาีงีสีสน้ีสีพีสีสีสเสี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 สาสีนีอีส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 ีี นับนับไม่อ้อยอ้อยนับบเป็นเด้อนับเป็นบ่อยมันเนีอุปลุกนับเยอะอ้อยเฮียนค่ะปอไดปอได้าอห้าปอห้าพูดนี่เด้น้องจอยมอซองมอซองมีเพิ่นอ่านทางภาษาไทยเป็นทางเป็นบุตรย่างาตูนละอ้าวอุปหลุกดังคำปอหากระนับได้ยังบ่อ้อยบเป็นภาษาไทยก็มีเป็นนกกระทาทะเลทิศโลกอู้ยพี่น้องเอลยนับเงินบุเป็นอีกพี่น้องนับแม่อ้อย ไอ้ก้อนนับแล้วก็จิงสาวจ้อยบัดนี้เอาขยัรตเออสองสเลยบ่ฮะได้เลยแปเลยบ่ใบแนหนึนับไม่แนหนึ่งสองแจังสีสามแนนับไปด จู่ยตัวแปนเหรอนับเหรอเออหนึ่งก็ไม่เลยเอาไหมเอาเนับจ่ายเลยอ่านไปแหงๆเต้โบเาไปลอๆหนงสองเออนับเลยท่านจึงขาดเอฟจึงเข้าใจน้ำกันหนึ่งเออสองสา เก่าอะโหลในตลาดบักกันเออหาต่ได้เลยหาหน่อยแปดแล้ปดโอ้ยเป็นยังไงปัญหาเราังกลัวเกินอะไรก็คือแบ่งไอ้น้ำเน้จัดแซนเดอร์บอมีกินข้าวแล้วโอ้กับใจเดอร์ฟิลล์ฟิลล์มาฮอดเลยเดอร์ฟิลล์ฮอดแล้วเดอร์ขอบขอบคุณหลายๆเดอร์ฟิลล์ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดอร์ฟิลล์เดอร์ เพราะว่าปกติบอมตาออกแต่บ้านโมได้ได้ฟีลแบเอยก็เลยสัญญาตามผู้ใหญ่ใจดีปกติบล็ตาออกแต่บ้านกะประมาณอีกสามมือจึงออกได้เพราะว่าน้องสายเสียชีวิตวันนี้ก็เลยออกบ่ได้มือนี้กะจัดให้ตามสัญญาเอฟซีก็เลยมาหอดน้องๆล่ะตอนนี้ก็ส่งเงินให้น้องๆล่ะสามล้านบานี่ล่ะอันเป็นอยู่บ่ออ้อยเป็นอยู่เออเอา นับต่อบัดนี้นำเลยไหมขอบคุณด้วยครับลอยเจ็ดสิบสี่ลอยเจ็ดสิบสี่ทานที่เข้ามาติดตามชมด้วยครับสี่หกต่อได้เลยห <c oughs> ลันหนึ่งสี่ห้าหกแล้วพี่น้องเลยคอมเมนต์ <Okay. c oughs> มาได้ด้วยครับ เดียวไอซอนไฮนี่แม่แม่แม่นมสุกนมาซอนเลยนมสุกนขอบคุณละลายเดิน่มสุกนทีก๊อตให้ฟงเมื่อบานนีหนึ่งร้อยบาทครับที่ทำบุญหรือว่ากินทานนองายบนตาเสียชีวิตวันนี้ครับผมขอบคุณลลายเดอน่มสุกนคอยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับเอานะนับเป็นน่ะจะน้อยเอฟซีเาเโอ้ยเงินพอพอเบลตาทรงเงินบริครบเงินบ่พอพี่น้อง มีน้องกี่คนหลายหลายคนบนน่น้องหลายหน้องอ๋ <c oughs> อเหรอเดี๋ยวเราถ้าได้เลบัดนี่ <c oughs> สามสี่โอ้ยพี่นออ้องเอ๋ตาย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 ได้ได้เงินแล้วนับบ่เป็นพ่อใหญ่ใจดีกะสอนให้น้องๆใน,นเด้อพี่น้องเพงราะว่าน,น้องๆน,นับเงินบ่เป็น เจ็ดเ <7 S 2> ิดแล้วะสิบสิบเก้าลอยไปเก้าเกนะเปเซนน้ำไม่ได้ผู้บ่าวทางหนใจดีครับอ๋อผู้บ่าวจาก เกาหลี <c oughs> ครับกับประเทศไทยกับประเทศไทยแหละครับรเ <c oughs> ฟิรนติดต่อหาบอมตาว่าน้องๆบุบ๊บบีห้องน้ำครับก็เลยเฟิรนอยากให้น้องๆมีห้องน้ำเฟิรนสร้างให้น้องๆมีห้องน้ำหนั่นแหละว่าน้องๆ <c oughs> ไปทาย,ยุป,ป่าตลอดก็เลยเฟิรนเห็นแหละเฟิรนสงสารครับขอบคุณลหลายๆเด้อครับสามร้อยสี่สิบเก้าทานที่เข้ามาติดตามห้องสมุดครับ Hi morning Barci เซียเซียฟนเวอร์สฟัดโอ้ยอ่านเปล่าเปล่าเลย c n t e n t Funny สตนบอกสตีนนี่ n y s a ้านเท่าไดอันนี้นะา a m ้านซื่อ s a ฮะนับวอ s a m s e อันนี้เงินผู้ใหญ่จดีให้น้องๆเฮ็ดห้องน้ำด้วครับ เพอบพมสัญญากับน้องๆแล้วถ้ายน้องๆบ่มีห้องนำ้ำผมกับบอดด้ไปห้าน้องๆเลยครับ <c oughs> เพราะว่าเงิน <c oughs> เงินสานี่แบบฮาฮ็ทธ,ธรรมดามันกระสีใดไทยเลยครับว่าจะให้อีกสักสิบล้านเกีบนับบ่ <c oughs> บออยเรียนยูทูบแน่แ <c> ม <oughs> <c oughs> นแมนแมนปีละนับเงินบัเป็นเลยครับเอาเป็นไม่โดยใก็ได้ันบ่อยากเที่ยวไรอ พราว่าดินบอกกเจ้ากเจ้าขายก้อนหนึ่งสี่แผนเดสะแม่มันแพงปูนอีกเพูนกระแพงคันใสซแป้นนี่ก็เออฟอร์ดิทายอยู่นี่ให้เอ่ยกับอันไน้ำมันบ่บบ่บ่บอบ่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 บ้บนบ่บบ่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 บเพ่่บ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 ่า่บ่บ่บบบบบ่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 บเบ่่บ่บน่่่่บบ เฮากับสาวคาดกับบริอ้าวละพี่น้องเพระาะว่าเฮากับทำบนนำุญนลกับเอฟซีนั่นแหละพี่น้องเลยก็เลยบริอ้าวละพี่น้องเพราะว่าให้แม่ให้น้องๆม,มีมีห้องน้ำเฮาก็ดีใจแล้วพี่น้องไปจ้ะพี่น้องเ<ป>มื่อนี้กะมีมักแตงอะไรพี่น้องไหมมักแตงพวกเอาบออ่สาว,าวจ้อยมัแตงเ,เอคัดเอคัดซื้อนี่ครับอันนี้อายะบอจ้อยะสบายดีอายะ ดโอ้ไปอาบน้ำบ่อยะนี่ครับอันนี้ก็คืออยะสาวอ้อยชาวจอยล่ะพี่น้องเฟินมายิมยามลานนี่พี่น้องเพราะว่าน้องอ้อยกับเฟินกับไปเสื้ออาหารล่ะพี่น้องเลยบอสสาวชาวจอยคาบุมีมังเฟสห้าสิบห้าสิบพันกีบให้ชาวอ้อยชาวจอยซื้อมังเฟสเด้อห้าสิบพันกีบให้ชาวอ้อยชาวจอยซื้อสบู่ได้ยินอยู่บ่โอเคบ่ โอเคเด้ออย่าซือ้อเครื่องลายเด้อเพราะว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องซื้อได้สบูบ่บซื้อได้มกเฟสเป็นงนัวซื้อได้แต่อย่าไปซื้อเนี่ยแนวอื่นอย่าไปเที่ยวแกงอะลองแกงเลนอย่าไปเที่ยวน้ำเขาเด้อ<ด>อืมพี่น้องตอนนี้เราก็สัญญากับน้องอ๋อน้องจอเลยเด้อครับเพราะว่าเขา,น,าน้องๆบุ๊มบิมบูกะให้หน,หน้องๆเอาเงินหาชิพันกีบทีเฮ็ดห้องน้ำนี่นแหละ ซื้อเสบูละขผมมะขุมแปาวเ่าาวจอยเด้การเขาแพงเฮาเออแพงเฮาสาเหตุเพราะว่าเขาแพงเฮาที่โบมาขุมแปวนุ่มมันเป็นอะไรเขาไล่ใจเป็นงยังคือไล่ใจเออโดยโดยข้าวมะขามแป๊วละก็นหักแทนเนาะนี่ครับผมฝากน้ำใจด้วยครับสวัสดีไทยแลนด์ครับติดตามจากประเทศไทยโดยขอบใจเด้อครับ สบายดีเนยสบายดีสบายดีเนยสบายดีอ่ะสบายดีส่องไอ้น้องเอาพัวน้ำกันได้ติดตามไปตลอดเลยเด้อพี่น้องเ <laughs> บิงมือนะปามันจะเป็นพัวมาเลยพี่น้องเอ้นี่จักหน่วยสองสองหน่วยโอ้โหพี่นอ้องอัดมันสิแตกเนี่ยคือสิเจ็บคักเลยพี่น้องเอ้ วิธีชีวิตสาวสนบทแบบนมีลหละพี่น้อยช่วยเบียกความเม่พี่น้องเราดูนี่เราดูสาวสนบทกันทางให้ทางส่วนลหละพี่น้อยสาวอ้อยสาวจอยเมื่อนี้ไอก้กะไปเยี่ยมยามกับบุมมียังหลายด้น้องเดอ้อเพราะว่าไอ้มาหาน้องกับมาหาตามสัญญาเอฟซีฟังไทยหรือว่าเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีจากเกาหลีเพื่อนกับมีความเมตตาน้องๆกับบุมมีห้องน้ำก็เลยจัดไปำํำจัดไปตามสัญญาเอฟซีนี่แหละ พว่าปกติบอตตาองเตบาลโมไดหญ่เลยพว่าน้องใส่กระเซียดมือมือบานมือซื่อนี่ก็เลยให้มันครบสามมือแต่พะว่าบอมตากาสัญญากับเอ็ซีแล้วก็เลยไปหอดจดถึงมอบเงินให้น้องมีห้องน้ำด้วยน้องเด้อตอนนี้กะไอ้กัจิกับกันเดินน้องเด้อขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีไอ้เพื่อนเน่ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยที่อุ่นเละ ประเทศเกาหลีขอบใจเดินดีโอที่มีความเมตตาที่มีความเมตตาโบมีห้องน้ำก็เลยมือนีน้องน้องนองก็ดีใจหลายๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงบ่ให้เจ็บว่าให้ใครให้อยูแดงมีแห้งอยู่แดงมี <c oughs> <c oughs> ปีาาันาสิ่งใดขอให้ขอให้ได้สิ่งนั้นด้วยเอ็ c ซี เพราะว่าเงินก้อนนี้มอบก็มอบให้พ่อฮหดห้องน้ำให้เลวห้องน้ำให้เลวห้องน้ำตอนนี้น้องอ้อยน้องจอยบ่ได้ไปไทยอยู่ปาลาเดอเพราะมีห้องน้ำเลวทายแบไดถทายยากมีเมียสม่าน้องอ้อยน้องจอยด้อจ้า ตอนนี้ก็ปิดไว้เท่านี้ก่อนเด้อคลิปหน้าได้พบกันไหมขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายป้าเมื่อนี่นากระชาใส่สองไอ้น้องเลยนะหักเลยกินยังมาโนกินกินผักธรรมชาติเด้อกินน้อไม้กินน้อไม้ก็คืองามคือน้อไม้เลยเนาะเมนเห็นโอ้พี่น้องคันแบบจะเบิ้งตัวจริงกับจะมาเบิ้งเด็กนี่ตัวจริงกับซัมนี่เลยบ่เมนนี่ดินี่ดิครับไอ้นนี้ก็ น้องอ้อยน้องจอยบ่าวว่างามจากธรรมชาติกินหน่อไม้กินผักธรรมชาติบ่ได้แต่งหยังบ่ได้แต่งหยังเนาะสบู่ก็บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้เป็นจังได๋ถูกใจอยู่บ่ผู้บ่าวฝางไทยถกใจถกใจหลายเนาะแต่อยากลงภาษาบ่ฮู้เลยเนาะคันทาอยากได้เมียนไปหาไผมาซอยอยซอออยไปหาซอจอยซอออยบ่โดยน้องจอยจักปี7ออย สิงหาปีฮับได้ผู้บาลไทยทุกทุกอย่างเลยบอบรจชุมการอยุบอบอมีแต่ลอยแลยฮับบอได้ฮะลอยปีนะฮับบอได้รเด้อเออลอยปีฮับบอได้ขันหักเดียวใจเดียวฮอกสิไปปีฮับได้ฮับได้โอ้ตอนนี้อาสิกลับกันเด้อดองเด้อดยบายบายเอฟซีแน่บายบายไปกันเด้อบรรชวนบรรชวนบรรชวนเด้อเอฟซี ม,าม,าพ,มพี่น้องคลิปนี้กับบมียังไลพี่น้องไอ้เมื่อนี้บอมตากะจัดให้ตามสัญญาเอฟซีพังไทยผู้ใหญ่ใจดีฟังฟังเกาหลีกปกติบอมตากะออกจากบานโมดได้เดพี่น้องเมื่อนี้เลพี่น้องเลยเพราะว่าน,น้องสายเชียประมาณว่าน,นี่แหละให้มันครบซมมัมเมอจึงออกได้เลยบอมตากะออบว๊วยพี่น้องยานเอฟซีผู้ใหญ่ใจดียันบอเชียใจบอมตาวางเงื่อนที่เอฟซีฝากให้บอมตาให้ฝากให้น้องๆได้ ได้เฮ็ดห้องน้ำกับซีฮอตหรือบอยน้องๆแต่เมื่อนี้กัฮอตเลยเด้อพี่น้องลลคลิปนี้บอมตากะโจวเวทนี่ก่อนพี่น้องบอมตากะซีกลับบ้านล่ะพี่น้องเพราะว่าบอมตาเดินทางประมาณสิบปลายกิโลล่ะพี่น้องแต่น้องๆกับให้บอมตา่าไซดามันรถกับซองเซนกีบแต่บอมต,ต่าไม่เอาล่ะพี่น้อง เอาปบัมตากะให้น้องๆอให้ได้ห้องนั่งถ่ายพี่น้องหรือว่าให้ได้ห้องบิดถ่ายหลง่งจากบัตากะตีดใจนำเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งได้พี่น้องสม,มุทรสุบอรณ์สมขูดสมคนเลยครับเด้อไปกันเด้อครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย